สวัสดีครับวันนี้รีวิวมีดหนึ่งเล่มนะครับผม เป็นมีดซามูไรนะครับ เป็นด้ามไม้พยูงนะครับ ปักหมุดทองเหลืองหนึ่งจุด ทำเป็น กาดทองเหลืองนะครับ เหล็กตลอดลูกปืนนะครับผม ใบยาว เก้าจุด เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ ตรงคอทองเหลืองนี่ก็ ยาวอยู่ประมาณ เพราะว่าตรงนี้ถึงด้ามจะยาวอยู่เจ็ดนิ้วพอดีครับ ใบกว้าง หนึ่งจุดสอง นิ้วครับ สันหนาห้ามิลนะครับ สันเสมอ เปิดคมพร้อมใช้งาน เหมาะมากนะครับ ไม่มีฝักนะครับ เป็นเหล็กตลอดลูกปืนนะครับ เล่มนี้ราคาก็จะสูงหน่อยนะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อย รวมส่งนะครับผม สนใจสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ